J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในการเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดของเรานะคะ กลับมาอีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนแล้วก็ครอบครัวนะคะ เราจึงต้องมาเจอกันอีกครั้งในการเรียนออนไลน์ค่ะ เด็กๆอยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักอีกครั้งนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะเด็กๆ ซึ่งวันนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนเด็กๆนะคะในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะก็จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามของเด็กๆนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสองนะคะ แต่เนื้อหาที่ครูฝนนำมาสอนในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งจะมีเนื้อหาคล้ายกับในหนังสือนะคะ แต่ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆตั้งใจฟังวิดีโอคลิปนี้ให้ดีเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะคะ ทำไมวันนี้ครูฝนเอาเรื่องการลบล่ะ ทำไมไม่เอาการบวกใช่ไหมคะ เพราะว่าการบวกง่ายมากเลยนะคะ จากที่ครูฝนได้สอนเด็กๆในห้องเรียนมาแล้วนะคะ เด็กๆสามารถบอกได้ว่า โจทย์นี้คือการบวกได้นะคะ จากที่ครูฝนได้สังเกตนะคะ แต่เด็กๆยังมีปัญหาเรื่องโจทย์ปัญหาด้านการลบนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูฝนเลยเอาการสร้างโจทย์ปัญหาการลบมาสอนเด็กๆเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นภาพโรตีสายไหมใช่ไหมคะ เด็กๆลองนับสิคะมีทั้งหมดกี่อัน มีโรตีสายไหมทั้งหมด เจ็ดชิ้นนะคะ ดังนั้นเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันค่ะ โจทย์ปัญหาการลบอันแรกนะคะ มีโรตีสายไหม เจ็ดชิ้นนะคะ กินไปสองชิ้นนะคะ เหลือโรตีสายไหมกี่ชิ้นนะคะ เด็กๆคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีอะไรนะคะ วิธี ลบแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่าเดิมเรามีสายไหมอยู่ทั้งหมดเจ็ดชิ้นใช่ไหมคะ กินไปแสดงว่าหายไป เอาออกไปแสดงว่าเป็นวิธีลบนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะครูฝนก็จะมาอธิบายให้เด็กๆฟังเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งโจทย์ของเราเมื่อกี้นะคะ เรามีสายไหมเจ็ดชิ้นนะคะ กินไปสองชิ้น เหลือโรตีสายไหมกี่ชิ้นนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆดูในกรอบสีชมพูนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ โจทย์ของเราบอกมาสองอย่างคือ ดอกจันแรกเด็กๆเห็นไหมคะ ดอกจันสีดำสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือมีโรตีสายไหมเจ็ดชิ้นใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่โจทย์บอกมา อันที่สองก็คือโจทย์บอกมาก็คือกินไปสองชิ้นใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมา ต่อมาในกรอบสีม่วงนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เหลือโรตีสายไหมกี่ชิ้นนั่นเองค่ะเด็กๆต้องฝึกแยกให้ออกนะคะว่าอันไหนคือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ และอันไหนคือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพเดิมได้อีกนะคะ โจทย์ต่อมานะคะ น้องหยอดเหรียญได้โรตีสายไหมเจ็ดชิ้นนะคะ พี่หยอดได้โรตีสายไหมห้าชิ้น น้องหยอดเหรียญได้โรตีสายไหมมากกว่าพี่กี่ชิ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือการลบเหมือนกันนะคะ ก็คือเอาน้องนะคะ เอาสายไหมที่น้องได้มานะคะ มาลบกับสายไหมที่ของพี่นั่นเองนะคะ ครูฝนก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าเมื่อกี้โจทย์บอกว่าน้องหยอดเหรียญนะคะ ได้โรตีสายไหมเจ็ดชิ้นนะคะ พี่หยอดเหรียญได้โรตีสายไหมห้าชิ้นนะคะ น้องหยอดเหรียญได้โรตีสายไหมมากกว่าพี่กี่ชิ้นนั่นเองค่ะ ครูฝนก็จะแบ่งสีมาให้เด็กๆเลย มีสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะคะ ตัวหนังสือของโจทย์นะคะ ทีนี้ในกรอบสีชมพูของเรานะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือสีดำกับสีน้ำเงินเด็กๆเห็นไหมคะในโจทย์ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ น้องหยอดเหรียญได้โรตีสายไหมเจ็ดชิ้นนั่นเองค่ะ พี่หยอดเหรียญได้โรตีสายไหมห้าชิ้นนะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะ เหมือนที่เราทำแบบฝึกหัดที่เราได้เรียนในห้องเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ส่วนมากจะอยู่ท้ายประโยคนะคะ เด็กๆ สิ่งที่โจทย์ถามของเราก็คือ น้องหยอดเหรียญได้โรตีสายไหมมากกว่าพี่กี่ชิ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆต้องฝึกสังเกตนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะ อาจจะมีในข้อสอบนะคะ ต่อมานะคะ ยังใช้ภาพเดิมนะคะ แต่เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้อีกนะคะ เด็กๆ อ่ะมาดูกันนะคะ พี่กับน้องมีโรตีสายไหมเจ็ดชิ้นนะคะ เป็นของน้องสี่ชิ้น แสดงว่าเป็นของพี่กี่ชิ้นนะคะ เราไปดูกันค่ะ อ่า นี่นะคะ มีพี่กับน้องนะคะ มีโรตีทั้งหมดเจ็ดชิ้น เป็นของน้องไปแล้วสี่ชิ้น เป็นของพี่กี่ชิ้นนะคะ เราก็มาดูกันว่าสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือพี่กับน้องมีโรตีสายไหมเจ็ดชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นของน้องอีกสี่ชิ้นนะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะ โจทย์ถามว่าเป็นของพี่กี่ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆภาพต่อมาก็จะเป็นภาพกระเป๋านั่นเองค่ะ เราก็จะมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันนะคะ ร้านค้านะคะมีกระเป๋าแปดใบนะคะ เป็นกระเป๋าสีฟ้าสามใบนะคะ เป็นกระเป๋าสีน้ำตาลกี่ใบนั่นเองค่ะ นี่ก็คือโจทย์ปัญหาการลบอันแรกนะคะ เราก็จะไปดูสิ่งที่โจทย์บอกแล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ โจทย์บอกมาสองอย่างคือ ร้านค้ามีกระเป๋าแปดใบนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นกระเป๋าสีฟ้าสามใบนั่นเองค่ะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ครูฝนได้บอกไว้แล้วว่า สิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ท้ายโจทย์ปัญหานะคะ จะอยู่ส่วนท้ายที่สุด สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเป็นกระเป๋าสีน้ำตาลกี่ใบนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบด้วยภาพไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ แล้วเด็กๆสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพได้ไหมเอ่ยไหนลองคิดสิคะว่าภาพนี้สามารถสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้ยังไงนะคะ ส่วนตัวครูฝนนะคะครูฝนก็จะลองสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพดูนะคะครูฝนก็จะบอกว่ามีรถทั้งหมด แปดคันนะคะ เป็นรถกระบะสองคัน เป็นรถเก๋งกี่คันนะคะ อีกครั้งนะคะ มีรถทั้งหมด แปดคันนะคะ เป็นรถกระบะสองคัน เป็นรถเก๋งกี่คัน อันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาการลบได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆคิดยังไงบ้างนะ อ่า เด็กๆสามารถคิดได้เลยนะคะ ลองคิดนะคะ เป็นกระบวนการคิดนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้สร้างปัญหานะคะ สร้างโจทย์ปัญหา สร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะ เป็นวิธีการลบแล้วนะคะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะว่าการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ จะต้องมีสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อันนี้คือสำคัญเลยนะคะ หนึ่งจะต้องมีสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ แล้วก็สองจะต้องมีสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองค่ะ จึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ เช่นเคยนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ จะไม่มีในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ ที่ครูฝนนำมาให้นักเรียนทำนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนทำใส่สมุดได้เลยนะคะโดยเด็กๆไม่ต้องวาดภาพก็ได้นะคะ เขียนแค่โจทย์ลงไปนะคะ แล้วก็ตอบคำถามในสิ่งที่เขาถามนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง เขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เขากำหนดมาให้ว่าแม่มีส้มสิบผล ให้น้องไปสองผล ทีนี้เขาให้เด็กๆเขียนส่วนส่วนนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามนะคะโจทย์ถามอะไรนะ เด็กๆก็ลองคิดดูว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ ในอ่างนะคะ มีปลาทองเจ็ดตัว ปลาเงินเจ็ด สี่ตัวนะคะ ขอโทษค่ะ มีปลาทองเจ็ดตัว ปลาเงินสี่ตัว โจทย์หายขาดอะไรไปคะ เด็กๆ มีแค่นี้ มีแค่ส่วนที่โจทย์ให้มาใช่ไหมคะ ยังไม่มีส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ดังนั้นเด็กๆคิดว่าข้อนี้โจทย์จะถามว่าอะไรนะคะ เด็กๆก็เขียนตอบมานะคะ ต่อมาค่ะ ข้อนี้นะคะเขาให้นักเรียนนะคะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเองค่ะ เมื่อกี้ให้เขียนสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ รอบนี้เขามีสิ่งที่โจทย์ถามมาให้แล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนสิ่งที่โจทย์บอกมานั่นเองค่ะ ข้อต่อมาก็เหมือนกันนะคะ เป็นภาพคุกกี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีส่วนที่โจทย์ให้มาแล้วนะคะ ให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหายังไงก็ได้นะคะ ให้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพส่งที่ครูฝนด้วยนะคะ เพราะว่าครูฝนนะคะก็จะได้เช็คเวลาเรียนให้เด็กๆด้วยนะคะ
J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And